สวัสดีครับ วันนี้จะมาพากินอาหารที่ ร้านอาหารในจังหวัดยโสธร ที่ร้านคางคกบาร์ ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านประเภทส้มตำหรือตำต่างๆมากมายเลย เมนูยำเมนูทอดต่างๆนะครับ วันนี้แอดก็มาทานเป็นส้มตำทะเลนะครับ แล้วก็มีเห็ดเข็มทอดกรอบนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยมีเป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ ก็ร้านนี้เป็นเปิดตั้งแต่กลางวันนะครับ จนถึงตอนกลางคืนนะครับ และเป็นร้านมีห้องแอร์นะครับ เหมาะสำหรับช่วงเวลาที่อากาศร้อนๆแบบนี้ ใครมีโอกาสมาจังหวัดยโสธรหาร้านอาหาร ร้านส้มตำร้านยำทานอยู่ก็แวะมาชิมได้นะครับ ที่ร้านคางคกบาร์นะครับ พิกัดอยู่ เส้นแจ้งสืบนะครับ จะอยู่เยื้องๆกับ ศาลตรงข้ามกับศาลจังหวัดยโสธรนะครับใครมีโอกาสก็แวะมาชิมกันได้ครับ ส่วนรสชาติอาหารแอดบอกเลยว่ารสชาติถูกปากแน่นอนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนะครับ รสชาติ ได้ตำได้อร่อยมากเลยครับ และก็เมนูทอดหรือต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่า มาทานที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ